มาโตส่งไปแล้วโอ้โห แหมไม่ได้เล่นนานไปแกะเพลงหมด <laughs> เอาเวลาไปแกะเพลง โอเคเรามาเริ่มสักด่านหนึ่งนะ The Legend Stage นี่เล่นไปแล้วด่านหนึ่งยากเกินนะตอนนี้ มีแค่ตัวเดียวนะแต่ยากมากนะ นี่ก็มีตัวเดียวนะตัวเดิมมันเป็นไปได้สูง แต่ไม่รู้ว่ามันจะโหดแค่ไหน โอ้ตัวเดิมเลยนี่ตัวเดิมเลย นี่เป็นปกคลิปได้ด้วยนะตัวนี้ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวใดออกมาไหมนะฮะ โอเคตัวเดิมเลยนะฮะ ผมไม่รู้นะว่ามันแพ้มันเป็นธาตุเหล็กหรือเปล่าถ้าเป็นธาตุเหล็กมันจะดีมาก ส่งโมเดโกไปตัวเดียว <laughs> สองตัวสองตัวตัวเดียวนะ ตัวเดียวอาจจะเดทมอรี่โอ้ ไม่นะ โอ้โดนทับเรียบร้อยโอ้ฐานพังโอเคฮะดี เพราะว่ายีราฟช่วยด่านนี้ได้เชื่อผมเชื่อผม ตีไม่โดนเลยทุกคน มันโหดเกินนี่แค่4ดาวนะเนี่ยบาย โอ้บอลทิกพี99บ้าไปเร็วไม่ได้ทุกคน ไม่ ตีเป็นล้านมึงเนี่ย โอ้โหบอลทิกพี98กลับเถอะนะทุกคน แล้วไม่มีตัวตีเหล็ก แบบวิ่งเร็วๆอ่ะ งั้นข้ามอะ นักแคคเกอร์วิทแต่ว่าด่านแรกผมมาได้แบบงงๆ เพราะฐานมันไกลมากนะฮะ This is my โอเคมี5ตัว Condition ใช้ no โอเคเราจะไม่มี no view ซึ่งไม่ได้เอาเข้าทีมอยู่แล้วนะ2ตัวนั้น แล้วผมก็ลืมเอายีราฟแคทออกด้วยดีจริงๆ แต่นี่มีอะไรไหมเนี่ย รู้สึกว่าบอสจะโหดทั้งนั้นเลยนะพวกนี้ ปกติฐานเป็นแสนก็ไม่เอาเลย ด่านที่แล้วตีอย่างไซโคนเนี่ยเป็นตึก <laughs> ตีแรงมากฮะ เอื้อหูตีไกลด้วยพวกนี้ไอ้พวกนี้ชอบตีไกล เอื้อ ทำไมมันตีไกลกันจังเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็ส่งยีราฟแคทไปตี <laughs> รู้สึกว่ามันจะตีเบาลงนะ แล้วตายเรื่อยๆเลย นี่ไงลองตีได้ก่อน ตายไปตายไม่รู้ ผ่านพอแพ้ผ่านมีตัวเดียวมีเพนกวินเลย ผู้เพนกวินจะมาทำไม เออ ก็เล่นยาวๆด่านนี้ น่าจะเป็นโอ้โดนขีปนาวุธเป็นไรด้วย ทำไงล่ะทีนี้อ้ว รู้สึกว่ามันจะตีเบานะ แต่ว่ามันก็ตีตายอยู่ พวกยีราฟพวกนี้ไม่ตาย ตอนนี้ก็พยายามให้ <laughs> มันเด้งก่อน รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นธาตุเหล็กอีกเช่นเคย มั้งนะ ด่านเมื่อกี้ถ้าพยายามเอาตัวนั้นเข้ามาใกล้ฐาน เราสามารถใช้โมเดลตบตีได้ไหมน่าสนใจฮะแต่ว่ามันตีค่อนข้างไกลฮะด่านเมื่อกี้ สนใจด่านนี้ก่อน ถือว่าต้องช่วยไม่ช่วยนะฮะ ก็เอาเอ็นกาโอมา เฮ้ย ยีราฟหมดไปแล้วเหรอ โอ้โห 3,000 บาทผมเฮ้ย 3,000 เหรียญผมไปแล้ว ตีแรงจังเนี่ยทุกคน ตีแรงจังเนี่ย ยังไม่เด้งเลยนะเนี่ย แต่มันตีไกลด้วย ตีไกลมากเลยทุกคน นี่แน่ มันธาตุอะไรอ่ะรู้สึกว่ามันจะตีเหมือนจะตีไม่เข้า เฮ้ยมันลดนะแต่เลือดมันเยอะมาก เราจะลองสักด่านหนึ่ง Premium Friday ฮะ ตอนนี้เล่นไปเรื่อยนะฮะ ดังนั้นเราต้องน่าจะต้องใช้เวลาผ่านนิดหนึ่ง น่าจะส่งรีรับแคทไป โมเนโกะน่าจะผ่านอยู่ เดี๋ยวเราต้องกลับไปด่านนั้นฮะ <laughs> ผ่านสักด่านหนึ่งสิบ้าเลย เดี๋ยวด่านนี้มันต้องยากสิมัน 5-6 ดาว เพราะว่าบอสจะมาแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> ตัวแดงด้วยฮะ ผมว่ายาก เอาเงินมาก่อน โอ้ตีสตันตีสตันก็หมด ตีสตันฮะ โอ้ยังไม่ได้เหรียญเลยเนี่ย ปู โอ้ไม่นะหายไปแล้วหนึ่งตัว โอ้ไม่นะ ปูโอ้โหสตันตีไม่ได้เลยทุกคน ไปฟีดก่อน วันนี้ต้องฟีด แล้วนกฮูกเต็มเลยฮะ <laughs> นายจะไม่ตายสักตัวเลยเหรอ เออนกฮูกไปแล้วไป นายอย่าพึ่งห้าว ต้องเจอฟรีดไปก่อน เอ้ยเด้งแล้วเด้งแล้วเราผ่านได้ผ่านได้ อู้ ตรงนี้ต้องเจอไอ้นี่ตัวฟรีดตีใกล้ๆไม่ได้ ตีใกล้มันจะหยุดนะเป็นแท้งไปก่อนเป็นแท้งไปก่อนนะยีราฟนะเป็นแท้งไปก่อนนะ เรียบร้อยฮะ เราจะผ่านด่านแรกในวันนี้แล้ว ไปมันไปมาเลย ใช่ ดีมากผ่านแล้ว Lucky Ticket นะ Lucky Ticket แบบใหญ่ ด้วยเราจะได้อะไรไหม เราได้ไซมินบีนะฮะ อ่าฮะ เราจะกลับไปด่านนั้นกันใหม่ นานมากแล้ว บทโมเนโกะไม่ถึงในตายนะโอเค มันเป็นอะไรที่ดี <laughs> วันนี้จะถึงไหม ไม่รู้ โมเนโกะไม่น่าไหวไม่น่าถึงนะ ดูสิเดินถึงโดนตบ มันจะถึงไหมเนี่ย ผมว่าไม่ถึงเชื่อผม ถึงเปล่าไม่รู้นะเนี่ย ไม่รู้บอสมาเรื่อยๆ ต่างจากด่านที่แล้วมียีราฟ ไม่น่ายีราฟออก ทันไหมไม่รู้ ไม่รู้ก็ตีไปเรื่อยๆฮะ นะมันเด้งแล้วมันเด้งแล้ว โอเคมันเด้งแล้ว เด้งอีกแล้วเด้งอีกแล้ว เรียบร้อยผ่านแล้วเย่ โอ้โหบอกเลยช่วงหลังนี่ลิงพวกนี้เยอะมาก เพนกวินก็เยอะนะ หรือว่ามัน เริ่มนานมันจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ น่าจะใช่เป็นอย่างนั้นนะ เรียบร้อยเราผ่านแล้วเราได้ True Form ลืมไปมาแรเชนไม่นะ อ๋อ defeat แย่แล้วเรา defeat เราได้คิด10 cat food โอ้มันตีไกล ได้ <laughs> กลัวถามมันจะไปก่อนนะเรียบร้อย ไม่น่ารอดนะ มาตึกมันถล่มเลยบาย ก็วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ ผ่านยังไงบอกผมด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณที่ ตามถึงตอนนี้ครับครับผมบ๊ายบายครับ